สวัสดีค่ะดิฉันจิตราพรพรสมจิตกุลนะคะแล้วก็วันนี้นะคะก็จะมาสอนเกี่ยวกับการทำปลอกแก้วกาแฟค่ะสำหรับที่ใช้ในครัวเรือนของเราหรือว่าใช้ในที่ทำงานนะคะ ง่ายๆเองอุปกรณ์วันนี้นะคะ มีตรงนี้เลย1นะคะก็จะเป็นตัวนี้เป็นผ้านะคะเป็นแพทเทิร์นที่เราตัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเราสามารถวัดขนาดได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยเนาะแล้วก็แบบที่2เนี่ยชิ้นที่2ตัวนี้จะเป็นก้นแก้วนะคะ ที่เราสามารถวัดได้เหมือนกันตามขนาดที่เราต้องการและตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกผ้ากุ้นเล็กๆค่ะสำหรับปิดขอบของตัวก้นแก้วนะคะ ตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้ขาดไม่ได้เลย ก็คือต้องมีเข็มกับด้ายนะคะ แล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวนี้เข็มหมุดนะคะ ค่ะขั้นตอนการทำเนี่ยก็จะมีทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด3ชิ้นนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าซับในนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าผ้าใยอัดแข็งและก็ตัวนี้เป็นซับนอกนะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเอาฝั่งไหนโชว์เนี่ยนะคะ เราจะใช้ผ้าชิ้นนั้นเนี่ยเป็นชิ้น ชั้นที่3นะคะ อันนี้
เมื่อกี้พี่โทรไปโรงแถมแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปดู
ชิ้นที่ 1 ชั้นที่1 นะคะ นี่
ให้แน่ใจก่อนว่ามันไหนกันแน่พี่จะเริ่มตรวจ
ซับในเป็นชิ้นที่ 2นะคะ และก็ซับนอกนะคะ เป็นชิ้นที่3ประกบอย่างนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้กรรไกรตัดผ้าให้เท่ากันนะคะ
จัด 21 ใช่ไหม
หญิงจะใช้เข็มตรงนี้นะคะ กลัดให้เรียบร้อย
เพราะฉะนั้นเราไป 20ใช่ไหม
เพื่อใช้ในขั้นตอนต่อไป
อ่าโอเคโอเคได้พี่จะได้จองตั๋วได้
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะเย็บใช้เข็มนะคะ
ไป 20กลับ21เออจะไม่ได้เรื่องเลย
เย็บนะคะระหว่างตรงนี้เพื่อให้เปิดช่องว่างในการเย็บได้ง่ายขึ้น
แล้วโรงแรม แล้วโรงแรมตัวเอง
เย็บในลักษณะที่เรียกว่าการเนานะคะ
นะ ถูกต้องนอนคืน 20 คืนเดียว
โดยใช้ด้าย 2เส้นนะคะเพื่อ การ
อ่า
ทนทานนะคะในการใช้งานต่อไปนะคะหลังจากที่เราเนาเสร็จแล้วเนี่ยจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ลักษณะนี้เลยเรียบร้อยแล้วก็หลังจากเนี่ยเราจะ กลับผ้าออกมานะคะ จะได้ลักษณะนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราก็เก็บมุมตรงนี้ด้วยนะคะ มุมตรงนี้ให้เราลักษณะของการพับ ที่มากับด้านใน หลังจากนั้นใช้เข็ม กลับไว้ได้เลย เพื่อใช้ในการสอยในขั้นตอนต่อไปนะคะโอเคนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราใช้2ชิ้นตัวนี้มาประกบกันเลยนะคะ โดยที่ใช้ นะคะ โดยที่เราใช้ด้านในนะคะ ประกบเป็นอย่างนี้ เพื่อในการเย็บนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเย็บเสร็จแล้วเนี่ยเราจะกลับผ้าตัวนี้ออกมานะคะ เพื่อโชว์ด้านนี้ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นวิธีการทำก้นแก้วนะคะ ซึ่งลักษณะเขาเรียกว่าวิธีการกุนนะคะ เรียกว่าการกุนผ้าเริ่มต้นจากตรงนี้นะคะ จับจากมุมตรงนี้ ซึ่งตัวนี้เป็นด้านโชว์นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นด้านใน เราจะทำด้านโชว์ออกนะคะ ด้านนอก หลังจากนั้นเนี่ยเราใช้เข็ม หมุดกลัดแล้วก็ดึงผ้า ลักษณะของผ้ากุนนะคะ จะมีลักษณะที่สามารถยืดได้นะคะ เพราะวิธีการตัดเนี่ยจะตัดในลักษณะแนวขวางนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราใช้วิธีเนานะคะ เราจะได้ในลักษณะเช่นเดียวกับตัวนี้เลยนะคะ ในการเนาให้เนาลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยให้เราพับกลับมาอย่างนี้เลย ขั้นตอนต่อไปนะคะคือเป็นการเมื่อเราเสร็จแล้วนะคะ2ชิ้นมาประกบกันแล้วก็เย็บประกบกันนี้เลยใส่ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำส่วนของตัวนี้นะคะที่เป็นก้นแก้วที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยมาประกบใส่กับ ก้นแก้วได้เลยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ในลักษณะของตัวนี้ออกมาได้เลยนี่เลยเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นกลับออกมาเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะคะด้านในก็จะเป็นอีกสีหนึ่งส่วนด้านนอกจะเป็นสีฉูดฉาดน่ารักน่ารักอย่างนี้ค่ะแล้วก็เป็นก้นแก้วด้วยค่ะวัสดุอุปกรณ์ง่ายๆเลยก็จะมีลักษณะแบบนี้แต่ว่าเราสามารถหาเลือกซื้อวัสดุอุปกรณ์ตัวนี้ได้เลยนะคะหนึ่งนะคะก็จะเป็นย่านแถวสำเพ็งที่เรารู้จักเป็นย่านคนจีนอยู่แล้วเนาะแล้วก็จะเป็นในส่วนอุปกรณ์ที่เป็นลักษณะพวกนี้นะคะสามารถซื้ออยู่ที่ ตรง วงเวียนใหญ่นะคะตัวนี้จะมีลักษณะที่ในราคาที่ค่อนข้างย่อมเยาสำหรับคนที่เริ่มต้นในการทำงานนะคะแล้วก็ถ้าเป็นผ้าเนี่ยขิงจะแนะนำอยู่ที่เป็นพหุรัตน์นะคะราคาจะถูกแล้วก็ราคาก็จะเป็นย่อมเยาสำหรับคนเริ่มต้นด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยต้นทุนจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณ 30-35 บาทนะคะแต่ก็ในราคาขายเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ 79 บาทถึง 89 บาทค่ะ
ไม่มีงานเต็มใจจะช่วยจัดหา ให้งานมีเงินมาคุ้มค่ากัน ออกกฎหมายปกป้องคุ้มครองแรงงาน ให้พวกเราทำงานได้อุ่นใจ เกิดเป็นคนไทยเรามีภาระร่วมกัน จะต้องขยันรวมพลังเพื่อชาติไทย กระทรวงแรงงานมุ่งมั่นตั้งใจ ให้แรงงานไทยก้าวไกลเป็นสากล